เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกร้านจะไปตรวจฉี่ด้วยนะครับเนี่ยครับ
ครับ ตัวชี้ด้วยนะฮะตัวชี้ด้วยตัวชี้ด้วยรู้สึกว่าดมดมม้าเปล่าเนี่ยดมม้าเปล่า
ข่าวก็มู
ตายแล้ว
ดมม้าเปล่าเนี่ย เราเอาจิตจูผู้ใดไปดมน่ะ
<laughs> จนเปี้ยเบิดแล้ว
พี่ไม่รู้เหรอว่าพี่เบสแกเป็นอะไร
พี่ไม่ได้เป็นโควิดน้องเอ้ย
คนมันเยอะไง เราจะถ้าเราจะเล่นเราก็สงสารพี่เรา
เดี๋ยว มึงมาขนาดนี้มึงไม่ต้องสงสารกูแล้ว
คุณไม่รู้เหรอว่าพี่เบสเป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นไร
พี่เบสเขาเป็นแฟนพี่สายเนียน อะไรเกินอ่ะ
ไปเอ้ย ก็บอกอยู่ว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นแฟน
จับมือสิจับมือสิจับมือสิ
เยี่ยม
ปาก ปากเขาก็บอกว่าเพื่อนแหละบัดพออยู่ด้วยกันเพื่อนเพื่อนเพื่อน
พอแล้วพอแล้ว เหลือเหลือพื้นที่พี่ยืนบ้างนุก
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปกลับไปคอนเสิร์ตลงรถตู้เบสมาจากไหนอะฮะ มานี่สิเบสเบสมานี่สิ นั่นไม่ชอบมันนะเบส
เออ
อย่าเบสเบสเบสทำอย่างนี้นะ
<laughs> มันก็สอนขึ้นนะ
เรื่อยคอยเรื่อยคอยเรื่อยคอย
คือค่ะเดี๋ยวคือคือ
แต่มันคนละอย่างกับไปไปนะไปไปเขาไม่เช็คโทรศัพท์ครับเป็นแฟนกันเขาไม่เช็คโทรศัพท์
ครับ
คือเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติเราออกจากบ้านอะไรเงี้ยกลับเข้ามา
อ่า
นุ๊กเมาเหรอ
โอ้ยอ๋อพี่ก็ไม่เช็ค
เดี๋ยวเขาเขาเขาบอกว่าไงว่านุกเมาเหรออืมอืมอืมคือคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาไม่เช็คนะ
ไอ อ่า อ่า
ไม่ได้ห่วงอะไรเลย
<laughs>
ไปไปกินข้าวยังอืมกินแล้ว
อ่า
ไปกินข้าวอืมเอาเถอะเอาเถอะ
<laughs>
คือตกลงเนี่ย เขาไปประชด
ไม่ใช่เขา
ผมผมว่าไม่ผมว่าไม่ใช่หรอกเขา
เขาไว้ใจเขาไว้ใจเราเขาไว้ใจเราเขาไว้ใจ
ฮะ
มันหัวยังวะ
พี่พูดอะไรเมื่อกี้พี่พูดอะไร
เขาไว้ใจนุกไงเขาก็เลยไม่ไม่เช็คไง
อ๋อเออพี่สายแนนไม่ไว้ใจพี่เลยเนี่ย
อ่า โอ้ยเอาละ
ก็จริงๆหรือเปล่าเมื่อวานเห็นไหม
เขา
เรา
ครับ
ไม่เคย
เออ
ใช่ใช่พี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 ่หยุดพูดก่อนได้ไหม
ไม่เคยเช็คโทรศัพท์ผมเลย ครับ
อะไรนะคะ
เมื่อวานที่เรานั่งกินข้าวอยู่แบบอร่อยอร่อยอร่อยแล้วก็
ครับ ใช่ไหม
เฮฮากันดูอาจารย์เวสกับพี่สายแนนสิ
หรอ โอ้จริงๆด้วยเขาก็เห็นเหมือนกัน
โอ้ เออ
เขาก็เห็นเหมือนกันนะ
เอาเถอะเออใช่เอออ๋อ
เออ จริงๆเหรอเมื่อวานอ๋อเขาจำได้แล้ว
เอาละ มันสุดแล้ว